ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นตอนดึกนะครับของเปรูนะครับ นี่ถ้าจะว่าไปก็สองทุ่มครึ่งแล้ว แต่ว่าเป็นเวลาแปดโมงครึ่ง แปดโมงเช้าของประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องของการคุยกับที่เมืองไทยทางซูม ดังนั้นก็คือว่าก็ต้องมาในเวลานี้นะครับ พรุ่งนี้ผมก็มีกิจกรรมไปพบกับ mayor ของลิมานะครับ นายกเทศมนตรีของลิมานะครับ เรื่องงานที่จัดลอยกระทงก็ออกมาดีมากนะครับ มีคนมาร่วม ห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็มีพรรคพวกที่เป็นทูตที่ผมเชิญมาทูตตุรกี ทูตสวิตเซอร์แลนด์ ทูตญี่ปุ่น ทูตจากอาเซียนก็มีมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทูตออสเตรียนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นอดีตเอกอัครราชทูตของเปรูประจำประเทศไทย แล้วก็คนไทยนะครับ เราก็เรียกว่าจัดไม่ใหญ่นะครับ จัดเล็กๆ แล้วผมก็ถือว่าผมไม่ได้เชิญคนมากในสถานการณ์แบบนี้ แต่งานออกมาดีนะครับ คนไทยก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานลอยกระทงของผมนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังทำในลิมาครับ อยากเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ